ที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวนะคะ หรือว่าเรื่องลึกลับค่ะห้ามพลาดเลยค่ะ รายการใหม่นะคะ Mystery Project อยากเชื่อต้องเห็นนะคะ พูดคุยกับคุณเป๊บณพสิทธิ์พร้อมด้วยพิธีกรของรายการค่ะ เป๊บณพสิทธิ์และเอฟธัญนพพาท่องเที่ยว เรื่องราวเร้นลับ ในรายการ Mystery Project อยากเชื่อต้องเห็นช่อง 3 SD ช่อง 28
ค่ะ Mystery Project อยากเชื่อต้องเห็นนะคะ แค่เห็นตัวชื่อของรายการแล้วก็คอนเซปต์ของรายการนี้แล้วนะคะ หลายคนก็คงจะมีคำถามอยู่ในใจเหมือนกันนะคะว่าเป็นการนำเสนอรูปแบบรายการแบบไหนลึกลับจะขนาดไหนพิศวง แล้วก็มีธรรมชาติแล้วก็งดงามด้วยอย่างไรนะคะ วันนี้เราเจอผู้ผลิตนะคะพี่เป๊ปสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ค่ะ
ครับ
ครับ
แล้วก็
ค่ะ
สวัสดีครับ
พิธีกรนะคะก็
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีคุณผู้ชมด้วยครับ
คือน้องเอฟธัญนพนะคะ
ครับผม
ค่ะ เดี๋ยวต้องเห็นกันว่าอยากเชื่อต้องเห็นอันนี้มันมาจากยังไงคะรูปแบบรายการ
ครับ คือคอนเซปต์รายการเนี่ยนะมันคือรายการท่องเที่ยวที่เราจะหักมุมพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูเรื่องราวที่เร้นลับ
ค่ะ
ซึ่งเรื่องราวเร้นลับพวกนี้มันจะอยู่ในวิถีชีวิตความเชื่อของคนไทย
อืม
ตั้งแต่อดีตแล้วนะฮะแต่
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
ว่ารายการของเรานะครับคือผมจะไม่ไปฟันธงว่าเฮ้ยเรื่องจริง เรื่องไม่จริง
ค่ะ
หรือว่าจะไปพิสูจน์ผมจะไม่ทำแบบนั้น
อ่า อืม
ค่ะ
คือเราจะเป็นสื่อกลางที่จะนำเสนอเรื่องราวเหล่านี้นะครับให้คนดูได้เห็นว่ามันมีอยู่จริง
ให้ตัดสิน
ค่ะ
แต่จะเชื่อหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับใจของคุณผู้ชม
ใจเอง ใช่
เอามาให้เห็นว่าอย่างนั้น
ค่ะ
ใช่
ครับ
ค่ะ
หลายคนบอกไม่น่าจะเอามารวมกันได้นะคะเรื่องราวท่องเที่ยวกับเรื่องราวลี้ลับ
ค่ะ ท่องเที่ยวธรรมชาติ
ครับ
นี่ก็คือคอนเซ็ปต์เพราะว่าเราไม่อยากให้เหมือนรายการท่องเที่ยวที่เห็นมาคือ
ค่ะ
นำไปกินไปเที่ยวดู
เที่ยวไปช็อปนะ
มันก็เหมือนซ้ำก็เลยคุยกับเอฟว่าเอ้ยอยากจะทำอะไรแปลกๆนะ
ค่ะ
ครับ
ครับก็เลยคิดว่าโอเคกินเที่ยวพวกนี้ยังไงต้องมีอยู่เพราะเรานำให้คนไปดูไปเที่ยวเมืองไทยมีที่เที่ยวเยอะแยะมากที่เรายังไปไม่ครบ
ค่ะ สวยๆด้วย
ค่ะ
แต่ก็ยังมีเรื่องที่น่าสนใจที่น่าติดตามที่เป็นแทบจะเป็นหนึ่งของโลกก็ยังมีอีกที่ยังไม่ได้เข้าสู่ถึงประชาชนเราก็อยากจะนำเสนอตรงนี้
อืม ค่ะ อืม
ครับ
ให้มันแปลก
ค่ะ ค่ะ
มีหักมุม
นี่น้องเอฟนะคะขึ้นที่ไหนคะเนี่ยเหมือนกับฉากของเราเลย
ครับ เขาช้างเผือกครับนี่ที่เรายืนอยู่ตอนนี้ขอบคุณมากนะที่ให้ผมได้มายืนที่ตรงนี้ขอบคุณครับ
ค่ะ
ไม่เหนื่อยเลยครับ
นะครับคือ
นี่เราจำลองบรรยากาศเขาช้างเผือกมานะคะ
ครับโอ้โห และสวยงามเหมือนของจริงมากคือเขาช้างเผือกเนี่ยนะครับอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี
ค่ะ
ค่ะ
ปีหนึ่งเนี่ยนะครับให้ขึ้นแค่3 เดือน
โอ
คือพฤศจิ้กาธันวาแล้วก็มกราคม
ค่ะ
เป็นช่วงหน้าหนาว
และวัน ครับผมวันหนึ่งจำกัดแค่50 คนนะครับ
โอ
โอ
ครับเพราะฉะ
้
้
นั้นปีนึงเนี่ยประมาณสัก 5,000 คนที่จะมีโอกาสได้ขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
ผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับไปสัมผัสความงดงามของเขาช้างเผือก
อืม
โดยที่เราจะนำเสนอแบบละเอียดขั้นตอน
ค่ะ
ตั้งแต่การไปติดต่อ
อืม ค่ะ
การเดินทางนะครับโดยจะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยเป็นคนพาเราไป
ค่ะ
อืม
ค่ะ
นะครับก็จะเห็นแง่มุมของเจ้าหน้าที่ที่เขาคอยช่วยเหลือดูแลนักท่องเที่ยว
ค่ะ แต่เมื่อกี้ดูน่ารักมากช้างตักบาตรใส่
ครับผม ครับผมครับ
ค่ะ
บาตรให้กับพระ
อันนี้เป็นที่สุรินทร์ครับผม
อันนี้อีกที่หนึ่ง
ค่ะ
เป็นปางช้างบ้านหนองบัว
อื
ครับก็คือ
ม
อ๋อ
เป็นชุมชนชาวกุยที่เขาเลี้ยงช้าง
ค่ะ
อ๋อ
คือชาวกุยเนี่ยเขาจะมีวิชา
ค่ะ
ในการสะกดช้าง
อืม
ค่ะ
ค่ะ
และเอาช้างเนี่ยนะฮะไปลากช้างป่ามาในอดีต
โอ๊ย อันนี้คือเป็นเรื่อง
เอาช้างเลี้ยง
ถูกต้อง
ลึกลับละ
เนี่ยนะ
ครับผมใช่ครับ
อ๋อนี่คือความลี้ลับ
ลึกลับ
ครับผมลี้ลับนะฮะอันนี้เป็นนำเสนอเกี่ยวกับ
ใช่ใช่ครับ
เป็นประกำช้างฮะ
ค่ะ
คือเวลาที่ชาวกุยเขาจะไปล่าช้างเนี่ยนะเขาจะมีประกำช้างโดยถักมาจากหนังควาย3 เส้น
อื
แล้วก็จะมีอาคมโดยการพาช้างที่เชื่องแล้วนะฮะเข้าไปในป่าเขมร
ค่ะ อุ้ยนี่ข้าวบนดินเลยนะคะเนี่ย
ครับผม พอไปถึงเขาก็จะไปล่าช้างป่ามากลับมาครับแล้วก็
ค่ะ
อ่า
ทำให้เชื่อง
โอ้งั้นแสดงว่าเราก็ต้องไปวางแผนล่วงหน้าในการถ่ายทำ
ครับ
อ๋อ
แล
ถูกต้องครับ
้
ใช่
ผม
วถ่ายเรื่องลึกลับแต่ขอถามหน่อยปกติเวลาเราทำเรื่องอะไรแบบนี้แล้วเราคนทีมงานมักจะต้องเจอนะมีอะไรบ้าง
เจอนี่
หรือเราต้องมี
พี่เป๊ป
มี
พิธีอะไรไหมคะ
ต้องมีที่ต้องไหว้บวงสรวง
พูดถึงนะฮะเจอเมื่อสักครู่นี้นะฮะจะเห็นเป็นภาพของหลวงปู่แย้ม
ค่ะ
อืม
วัดสามงามจังหวัดนครปฐมคือถ้าเกิดคนที่
ค่ะ
สนใจหรือว่าชอบกุมารเนี่ยนะตอนนี้กำลังดัง
อ๋
อ๋อ
คือหลวงปู่แย้มเนี่ยนะครับท่านรับวิชามาจากหลวงพ่อเต๋คงทองเป็นอาจารย์ของหลวงปู่แย้มรับมา60
อ
ปีแล้วนะฮะวิชาที่
ค่ะ
ค่ะ
รับมา60 ปีท่านไม่เคยส่งน้ำเลยฮะมันเป็นข้อห้ามไม่งั้นเดี๋ยววิชาจะเสื่อม
ไม่เคยอาบน้ำเลย
โอ
แต่ว่า
ใช่
้
ตัวท่านเนี่ยนะหอมมากผมไม่ถ่ายเนี่ย
ไม่ขลัง ไม่มีกลิ่นตัว
ตัวท่านผิวพรรณท่านดีมากและท่านกลิ่น
ค่ะ
อืม
หอมแบบเหมือนพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบและสะอาดมาจากข้างใน
อื
ครับท่านก็จะมาเปิดเผยการสร้างกุมารทองตามตำราของหลวงพ่อเต๋คงทองซึ่งเป็นตำราตั้งแต่สมัยสงครามโลก
ม ค่ะ
อ่า
ท่านไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนเลยนะฮะ
นี่รายการ
อ๋อ
รายการเป็นรายการแรกครับผม
แรกนะครับ
อ๋อเหรอ
ค่ะ
ครับ
คะ
อืม
ค่ะซึ่งเรื่องราวต่างๆที่เรียนเอาไว้นะคะว่าเราจะเชื่อหรือไม่เชื่อเราก็ต้องไปเห็นพิสูจน์
ครับ ถูก
ค่ะ
แล้วรายการนี้ก็ไม่ได้ไปชี้นำอะไรทั้งสิ้น
ต้องครับ ครับผมใช่ครับ
ค่ะ
นะคะให้เราดูแล้วก็ตัดสิน
เอามาให้เห็น
ครับ
เอง
แต่ไม่ได้มีลึกลับลี้ลับนี้ตลอดเราพาไป
ใช่ครับ เที่ยว
ที่สวยๆไปกินที่สวยๆก็มีไป
นี่ไง
ครับ
ภูเก็ต
สวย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 
ไปภูเก็ตก็มีนะครับไปอะไรนะไปเล่นหนุมานสลิงโอ้โหแบบ
อันนี้เขื่อนเชี่ยวหลานครับ ครับ เรามี activity มีที่เที่ยวที่สนใจแล้ว
หลายอย่างหลายหลากหลาย
หลายอารมณ์
ก็
หลาย
ครับ
จริงๆ
อารมณ์
แล้วจะมี
ในตอนหนึ่ง
ที่พักนี่นะฮะมีตั้งแต่แบบระดับ5 ดาว
หรูห้าดาว
ค่ะ
ครับไปจนถึงเป็นแบบโฮมสเตย์แต่โฮมสเตย์คือต้องมีคอนเซ็ปต์
อ่ะ
ใช
โอ้นี่ดูสิพ่
ครับ
่
อรู้นะเป็นนายแบบมากเลยนะคะ
พรุ่ง
อ่ะ
ครับผม
นี้ออกอากาศตอน
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้
แรกจะ
ค่ะ
ครับผม
ใช่
เป็นตอนไหนแล้วก็อยากให้เชิญชวนชมเลยค่ะ
ค่ะ
ครับสำหรับตอนแรกนะครับคือจะเป็นถมบทของ Mystery Project ครับคือจะเป็นการที่เราจะแนะนำรายการนะครับเป็นเหมือน preview ว่ารายการของเราเนี่ยต้องการจะสื่ออะไรนะแล้วในรายการของเรามีอะไรบ้างโดยที่อยากให้เด็กที่เรียนนิเทศได้ดูคือรายการของผมเนี่ยจะเปิดเผยขั้นตอนนะตั้งแต่การทำ pre-production แล้วก็
ใช่การถ่ายทำ
อ๋อ
production แล้วก็ post production การหาข้อมูลทุกอย่างเลยนะฮะคือดูเสร็จทำรายการทีวีได้เลย
โอ้
อืม
นะฮะ
โอ้โห
หมายถึงว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยนะคะ
ใช่ใช่
ถูกต้องครับผมครับจะเป็นแนะนำรายการนะ
อ๋อ
มีพรีวิวเทปอื่นๆด้วยนะฮะ
แล้วก็ ครับที่ถัดไปนะฮะก็จะเป็นเรื่องราวของเขาช้างเผือก
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็เปิดเผยการสร้างกุมารทองของหลวงพ่อเต๋คงทองนะฮะ
ค่ะ
โดยหลวงปู่แย้มคือผมให้เกียรติหลวงปู่แย้มครับปีนี้ท่านอายุครบ100
อืม
ปี
โอ
โอ้
นะครับเป็น้พระเกจิที่อายุมากที่สุดในจังหวัดนครปฐมครับ
ก็เป็นเทปแรก
โอ้ค่ะนี่แหละค่ะเรื่องราวที่เราจะได้ชมกันทางช่อง
ครับ
3 SD ช่อง
SD
28 นะคะแล้วก็
ใช่ครับ
เวลา
วันพรุ่งนี้เป็นตอนแรกด้วยเวลา
ครับผมเวลา
สี่ทุ่มยี่สิบ
ครับผม
โอ้เหมาะ
โอ้โห
สี่ทุ่มยี่สิบ
เลยรายการนี้
กำลังดูเพลินๆพอดึกๆมันเริ่มกลัวเลย
ครับ ฮะ
ไม่น่ากลัวขนาดนั้นมันมีแบบพวกชิลเอาเหมือนกัน
ค่ะ
ดูเพลินๆนะฮะสะดุ้งเลยนะฮะสามีกลับมาบ้าน
นะคะ งั้นพรุ่งนี้ก็คอยติดตามกันนะคะทุก
ครับ
ครับผม
วันอังคารเวลา 4 ทุ่ม
20
20 นะคะขอบพระคุณมากค่ะพี่เป๊ปน้อง
ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
เอฟด้วยนะค
ครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ะ
ครับขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะติดตามชมกันนะคะพรุ่ง
ขอบคุณครับ
ค่ะ
นี้ตอนแรกค่ะ